ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชให้โอวาทแก่ผู้นำชาวพุทธในการประชุมชาวพุทธนานาชาติเนื่องในวันวิสาขบูชาขอให้ผู้นำชาวพุทธทั่วโลกยึดหลักศีลห้าเพื่อความสันติสุขวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดงานบุญเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากนี้วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีก็ได้จัดพิธีอุปสมบทสามเณรปริญญาธรรมอุทิศชีวิตเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศคณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่จากวัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริการ่วมงานวันวิสาขบูชานานาชาติณวัดเนปาลด้านวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดงานบุญเนื่องในวันวิสาขบูชาภายในงานมีสาธุชนร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทั่วโลกเข้าสู่ DMC News ประจำวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้พบกับดิฉันสุชัชยาจิรากรณิตค่ะ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ให้โอวาทแก่ผู้นำชาวพุทธในการประชุมชาวพุทธนานาชาติ เนื่องในวันวิสาขบูชา โดยขอให้ผู้นำชาวพุทธทั่วโลกยึดหลักศีลห้าเพื่อความสันติสุขค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ แม่กองบาลีสนามหลวง เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นประธานเปิดการประชุมชาวพุทธนานาชาติ เพื่อร่วมฉลองวันวิสาขบูชา วันสำคัญของโลกครั้งที่ สิบเอ็ด ณ อาคารหอประชุมมวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีผู้นำชาวพุทธทั่วโลก และพระสงฆ์ไทยเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้กว่า หนึ่งพัน รูป คน ในการนี้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้นำชาวพุทธว่า ถ้าโลกนี้ยึดมั่นในการปฏิบัติศีลห้าข้อ ก็จะทำให้โลกนี้มีสันติสุข สันติภาพ เพราะการรักษาศีลห้ามีทุกนิกายในพระพุทธศาสนา สำหรับพิธีในช่วงบ่าย นางมนทิรา หรยางกูล อูนากูล ผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรม องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ยูเนสโก เป็นตัวแทนอ่านสุนทรพจน์ของนายบันคีมูน เลขาธิการองค์การสหประชาชาติ ส่วนนางอิรินาโบโกวา ผู้อำนวยการองค์การยูเนสโก และนายพงเทพเทพกาญจนา รักษาการรองนายกรัฐมนตรี ได้อ่านสุนทรพจน์ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี จากนั้นตัวแทนผู้นำชาวพุทธได้อ่านสารแสดงความยินดีเกี่ยวกับการฉลองวันวิสาขบูชา วันสำคัญของโลก และคณะสงฆ์นานาชาติได้แก่ จีน มองโกล เกาหลี เวียดนาม พม่า ลาว กัมพูชา ศรีลังกา และไทย ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ ต่อมาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคสอง เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาส และอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้นำผู้นำชาวพุทธนานาชาติ เดินธรรมยาตราและเวียนประทักษิณ ณ บริเวณรอบอุโบสถกลางน้ำ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้จัดพิธีตักบาตรพระสงฆ์ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด รูป เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา วันสำคัญของโลกค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้จัดพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด รูป ณ บริเวณลานหน้าองค์พระศรีสักยทศพลยาน ประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ โดยมีพระธรรมปริยัติเวที เจ้าคณะภาค สิบห้า เจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ และนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นประธาน ซึ่งภายในงานมีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีตักบาตรพระเป็นจำนวนมาก ต่อมาในเวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอัมพล เสนานรงค์ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ เป็นประธานในพิธีเวียนเทียนรอบองค์พระศรีสักยทศพลยาน ประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ พร้อมมอบของที่ระลึกแก่ผู้บริจาคทรัพย์ ตั้งกองทุนบำรุงรักษาพุทธมณฑล และผู้บำเพ็ญประโยชน์จัดกิจกรรมพุทธมณฑล พร้อมทั้งมอบโล่แก่ผู้ชนะเลิศการประกวดจัดโต๊ะหมู่บูชา และโคมแขวนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ได้แสดงธรรมเทศนาหนึ่งกัน ณ บริเวณศูนย์กลางพิธี ซึ่งเนื้อหาการแสดงธรรมเทศนาเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสำคัญของวันวิสาขบูชา คือเป็นวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน การเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย และความไม่ประมาทค่ะ ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะได้จัดงานบุญเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ณสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดงานบุญวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งภายในงานมีศรัทธาสาธุชนมาร่วมสั่งสมบุญเป็นจำนวนมากโดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดภูเบศรชานาพิญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและนำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมร่วมกันกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นผู้แทนคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนภาคบ่ายค่ะได้รับความเมตตาจากพระราชภาวนาจารย์รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อตรึกระลึกนึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะวันนี้
ในใจ
นับเป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนาสำหรับชาวพุทธทุกนิกายทั่วโลก
เราถือเอาฤกษ์วิสาขบูชานี้
เพราะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาคือการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานและในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญและให้โอวาทกับทุกคนก่อนที่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านจะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ซึ่งพิธีกรรมตลอดทั้งวันสร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เป็นการบวชผู้ที่ใจกลับไปสู่ภายใน เหนือจากสะดือ สอง ครับ
ได้มาที่วัดพระธรรมกาย เพื่อมาทำร่วมบุญในงานวันวิสาขบูชาค่ะ วันนี้เราก็ได้ทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาค่ะวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะคะ ซึ่งเป็นวันเดียวในรอบปีเลยนะคะ ที่เราจะมาได้ร่วมบุญใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
วันนี้ดิฉันกับหมู่คณะได้มาร่วมบุญเนื่องในงานวิงานวิสาขบูชาโลก ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ดิฉันก็มีความปลาบปลื้มได้มาทำทานรักษาศีล เจริญภาวนา ตามแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดิฉันมีความสุขมากที่ได้ทำบุญในวันนี้ กลับไปดิฉันก็จะเอาบุญไปฝากคนที่บ้าน แล้วก็ฝาก นำบุญมาฝากเพื่อนกัลยาณมิตรทั่วโลกด้วยนะคะ
ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะได้จัดพิธีอุปสมบทสามเณรเปรียญธรรมอุทิศชีวิตเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ บ่ายวันนี้ ณ อุโบสถวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีอุปสมบทสามเณรเปรียญธรรมอุทิศชีวิตจำนวน สิบสอง รูป เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยภายในงานคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ ผู้ปกครอง รวมทั้งศรัทธาสาธุชน ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนั้นได้ประกอบพิธีถวายผ้าไตรไทยธรรมและบาตรแด่สามเณรอุทิศชีวิตทั้ง สิบสอง รูป ก่อนที่สามเณรเปรียญธรรมอุทิศชีวิตจะได้เข้าพิธีอุปสมบท โดยได้รับความเมตตาจากพระธรรมกิติวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ สำหรับการบวชอุทิศชีวิตของสามเณรเปรียญธรรมนั้น แต่ละรูปจะต้องผ่านการประเมินกิจวัตรกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในแต่ละปีและต้องจบการศึกษาอย่างน้อยเปรียญธรรมสามประโยค จึงจะสามารถบวชอุทิศชีวิตได้ เพื่อเป็นพระแท้ นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเผยแผ่ เพื่อสร้างสันติสุขให้กับชาวโลกค่ะ
คือถ้าจะย้อนไปในสมัยการเป็นฆราวาสเป็นเด็กๆคือเห็นพระพุทธศาสนาแล้วหนึ่งเรามีความเลื่อมใส ประการที่สองก็คือว่า เราคิดว่าพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้อย่างไร ดังนั้นหลวงพี่จึงตัดสินใจได้ว่าการที่พระพุทธศาสนาจะดำรงอยู่ได้นั้น ก็ต้องอาศัยกุลบุตรที่มีศรัทธา ออกบวชในพระพุทธศาสนา เพราะว่าพระพุทธศาสนาของเรานี้ทุกวันนี้ก็อยู่ในยุคที่ว่าหาคนบวชยาก แต่ว่าเราอยากได้พระดีๆแล้ว เราก็ต้องดูซิว่าแม้จะหายากสักปานใดเราก็ต้องหาให้ได้ ดังนั้นจะให้พระพุทธศาสนามีกำลังที่แข็งแกร่งเหมือนในสมัยพุทธกาลแล้ว ก็ต้องนำกุลบุตรลูกหลานผู้มีกุศลจิตศรัทธานำมาบวช ดังนั้นการบวชสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานั้นเป็นการที่ลูกผู้ชายไทยอย่างแท้จริงต้องทำ
โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายค่ะ ได้จัดพิธีส่งตัวพระภิกษุสามเณรที่สอบผ่านเปรียญธรรมประโยคเก้าและประโยคหกเพื่อรับพัดยศณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา โรงเรียนพระปริยัติธรรมสำนักการศึกษาวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้ทำพิธีส่งตัวพระภิกษุสามเณรที่สอบผ่านเปรียญธรรมประโยคเก้าและเปรียญธรรมประโยคหกเพื่อรับพัดยศณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสุธรรม สุรัตโน อาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ โดยคณะพระภิกษุสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรม เก้า ประโยค และเปรียญธรรม หก ประโยคทั้ง สิบเจ็ด รูป ได้ออกเดินทางจากโรงเรียนพระปริยัติธรรม ขึ้นรถด้วยการปูลาดด้วยกลีบกุหลาบ พร้อมรับพวงมาลัยจากท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ขบวนคณะพระภิกษุสามเณรจะเคลื่อนขบวนไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เพื่อนำใบฎีกาลงทะเบียนและประกอบพิธีทรงตั้งเปรียญธรรมประโยค หก และ เก้า ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สำหรับผลการสอบบาลีสนามหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วัดพระธรรมกายมีผลการสอบบาลีสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ การสอบบาลีของประเทศไทย ซึ่งประกาศผลสอบครั้งแรก สอบผ่าน หนึ่งร้อยแปดสิบหก รูป และประกาศผลสอบบาลีครั้งที่สอง สอบผ่าน หกสิบสอง รูป รวมทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด รูปค่ะ
โยมแม่รู้สึกปลื้มมากค่ะในฐานะที่เป็นแม่นะคะพอเห็นลูกเรา ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างนี้นะคะรอแล้วรออีกรอทุกวันรอกำลังใจจากลูกนะคะถึงแม้อยู่ข้างนอกนี่จะเจออะไรนะรู้ว่าเณรอยู่ข้างในเรียนเปรียญธรรมหกจบแล้วเนี่ยปลื้มมากๆค่ะบุญกุศลในครั้งนี้นะคะขอแบ่งบุญให้แม่ๆทั่วโลกเลยนะคะแม่ทุกคนที่มีลูกชายนะคะเชิญชวนให้พาลูกมาบวชนะคะ ลูกอยู่ข้างนอกเราไม่รู้ว่าลูกจะปลอดภัยไหมแต่พอพาลูกมาอยู่ในวัดนี่นะคะหายห่วงทุกเรื่องเลยค่ะ
ก็ปลาบปลื้มตั้งแต่เช้าเลย ถือเป็นรางวัลอย่างหนึ่งที่ให้ลูกที่ลูกสามารถมอบให้แม่ได้ก่อนที่จะบวชอุทิศชีวิตสามเณรลูกชายก็บอกว่า เณรรักผ้าผืนนี้มากที่สุดเลยเป็นความพวกภาคภูมิใจที่ลูกได้พยายามฝึกฝนตัวเองท่ามกลางภาวะการต่างๆแล้วก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาจนสู่วันที่สามารถรับเกียรติบัตรเกียรติยศทางด้านธรรมศึกษามาฝากญาติโยมทั้งหลาย ฝากแม่ด้วยฝากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
คุณผู้ชมคะ เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของการเดินธุดงค์ธรรมชัย อัญเชิญพระบรมธาตุเพื่อประดิษฐาน ณ ปทุมรัฐธรรมเจดีย์จังหวัดหนองคาย ฉลองวิสาขบูชาโลกค่ะ โดยบรรยากาศในวันสุดท้ายก็ได้รับความสนใจจากสาธุชนมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ แม้ว่าฝนจะตก แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของการสร้างบารมีแต่อย่างใด ซึ่งภายในงานคณะพระธุดงค์ หนึ่งพัน รูปได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีประดิษฐานพระบรมธาตุ และจุดโคมประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ณ ปทุมรัฐธรรมเจดีย์ พุทธอุทยานนานาชาติ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ซึ่งบรรยากาศก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะ เราก็จะได้ไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรทางศูนย์สาขาในต่างประเทศกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ โซนอเมริกา วัดพระธรรมกายบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนโซนยุโรปนะคะ วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไปติดตามทั้งหมดได้ใน World News ค่ะ
คณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่จากวัดพระธรรมกายบอสตันได้รับอาราธนาจากพระอาจารย์ดอกเตอร์ภิกขุปากยโลก พระภิกษุชาวเนปาลได้เดินทางไปร่วมงานวิสาขบูชานานาชาติ โดยมีพระภิกษุหลายเชื้อชาติเดินทางมาร่วมงานอาทิ พระภิกษุชาวลาว กัมพูชา และทิเบต พิธีกรรมภายในงานสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมอาราธนาศีลห้า ก่อนที่คณะสงฆ์นานาชาติจะได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นสาธุชนร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีมอบของที่ระลึกให้กับคุณแม่ที่มาร่วมงานทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันที่ สิบ พฤษภาคม เป็นวันแม่ของประเทศสหรัฐอเมริกาจากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์และสาธุชนได้กล่าวถึงความประทับใจที่ได้มาร่วมงานวิสาขบูชานานาชาติ และงานวันแม่ในครั้งนี้ ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระอาจารย์ดอกเตอร์ภิกขุปากยโลก ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พร ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะเดินทางกลับบ้านด้วยความปิติใจที่ได้มาสั่งสมบุญเนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในครั้งนี้ด้านวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดงานบุญเนื่องในวันวิสาขบูชา ภายในงานพระอาจารย์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรไมเคิลเฮนริก และกัลยาณมิตรเข็มมาสำราญเฮนริก เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระอาจารย์ ส่วนภาคบ่ายสาธุชนได้ร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมธาตุประดิษฐานณปทุมรัฐธรรมเจดีย์ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดช่อง DMC ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา และได้ร่วมกันเวียนเทียน ซึ่งตัวแทนจุดโคมประทีปเอก คือกัลยาณมิตรไมเคิลเฮนริก กัลยาณมิตรเข็มมาสำราญเฮนริก กัลยาณมิตรไมเคิลโครี กัลยาณมิตรอาตริยานเบเกอร์ กัลยาณมิตรนิชดาพรเบเกอร์ กัลยาณมิตรสุทินไม้สูงเนิน กัลยาณมิตรสุกัญญาแซ่ลีโวฟ และกัลยาณมิตรเขมิกาพรีเดเซนจากนั้นได้กล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนที่จะได้ร่วมกันถ่ายภาพหมู่เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้
ค่ะกราบอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรทั้งศูนย์สาขาต่างประเทศด้วยนะคะที่ได้จัดกิจกรรมงานบุญแล้วก็ส่งภาพมาให้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยค่ะ และทั้งหมดคือข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนาและกิจกรรมงานบุญของกัลยาณมิตรทั้งในประเทศและศูนย์สาขาต่างประเทศค่ะทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารย้อนหลังของทาง DMC News ได้นะคะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี DMC News หรือจะส่งภาพกิจกรรมงานบุญต่างๆมาทางเราก็ได้ค่ะส่งมาที่ ที วี DMC News แอท จีเมล ดอท คอม สำหรับวันนี้ดิฉันสุชัชยาจิรากรณิตพร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ